สวัสดีค่ะนักชิมนักเที่ยวทั้งหลาย กลับมาพบกันอีกครั้งในคอลัมน์กินกับลุง คราวนี้ลุงดุลจะพาไปกินข้าวแช่โบราณ ท่ายาง เย็นชื่นใจ สไตล์ชาววัง กับช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ อากาศร้อนจนต้องหาอะไรเย็นๆมากินดับร้อนกันหน่อยค่ะ คราวนี้ลุงพามากินข้าวแช่โบราณแม่เล็กสะกิดใจ ในอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ที่เปิดมานานกว่า 100 ปี ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 รุ่นปัจจุบันก็เป็นรุ่นที่ 4 แล้วค่ะ ร้านนี้เคยถวายในหลวงรัชกาลที่ 9 และพระราชวงศ์หลายพระองค์เลยนะคะ ข้าวแช่ที่นี่หอมเย็นสดชื่น น้ำลอยดอกไม้ละมุนกำลังดี เสิร์ฟพร้อมกับข้าว 4 อย่างที่คัดสรรวัตถุดิบอย่างดี อย่างไชโป๊ผัดหวาน ใช้ไชโป๊จากเจ็ดเสมียน ผัดกับน้ำตาลโตนด หอมหวานเค็มกำลังพอดีค่ะ หมูฝอยก็กลมกล่อม กรอบนิดๆ เคี้ยวเพลิน กะปิทอดปั้นลูกเล็กทอดกรอบ หอมกุ้งและเครื่องเทศพอดีคำ ปลายี่สนผัดหวาน เนื้อฟูนุ่ม หวานเค็มกลมกล่อม ตัดกับข้าวแช่เย็นๆ กินแล้วเข้ากันอย่างลงตัวเลยค่ะ ร้านนี้ตั้งอยู่ในตลาดท่ายาง บรรยากาศเป็นเรือนไม้สักคลาสสิก มีใบรับรองความอร่อยติดอยู่ทั่วร้านเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าใครผ่านต้องแวะมาลอง และสงกรานต์นี้ ลุงดุลกับทีมงานก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง เย็นใจเหมือนข้าวแช่ในถ้วยนี้เลยค่ะ และทุกท่านก็สามารถติดตามเนื้อหาฉบับเต็มในคอลัมน์กินกับลุงได้ที่ ThaiTabloid.com เช่นเดิมค่ะ